พระธรรมลูกาบทที่2ข้อที่25พระสัญญาเรื่องพระเยซูที่มอบแก่ซิเมโอน อิสยาห์ได้พยากรณ์ว่า องค์สันติราชจะเสด็จมาพระองค์กล่าวว่าจะมีทารกถือกำเนิดขึ้นและทารกนั้น จะมีพระนามหลายชื่อเช่นเดียวกับชื่อของกษัตริย์ในสมัยนั้นแต่มีใครบ้างไหมที่จะเชื่อและรอคอยพระสัญญาที่ได้ให้ไว้นานมาแล้วนั้นหากคุณอ่านพระกิตติคุณลูกาในพันธสัญญาใหม่จะพบว่ามีบุคคลผู้หนึ่งที่เฝ้ารอและคาดหวังการมาของทารกผู้นั้นอย่างแรงกล้านั่นคือซิเมโอน ซิเมโอนเชื่อว่าถ้าพระเจ้าจะส่งพระเมสสิยามาช่วยกู้ชนชาติอิสราเอล พระเมสสิยาผู้นั้นจะทรงเป็นกำลังใจ และปลอบประโลมเขาและประชากร เขามีอายุมากแล้วแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสัญญากับเขาว่าเขาจะได้เห็นพระเมสสิยาก่อนที่เขาจะจากโลกนี้ไป วันหนึ่งมีทารกแรกเกิดที่มีอายุเพียง8วันถูกพามายังพระวิหารขณะนั้นซิเมโอนก็อยู่ในพระวิหารเช่นกัน ทันทีที่ซิเมโอนผู้เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เห็นทารกนั้น เขาก็รู้ทันทีว่านี่คือเด็กแห่งพระสัญญาและเขาก็เต็มเปี่ยมด้วยความปิติยินดีช่างน่าอัศจรรย์ใช่ไหมท่ามกลางทารกจำนวนมากที่ถูกพามายังพระวิหารซิเมโอนรู้ได้อย่างไรว่าทารกนั้นคือพระเยซู นั่นเป็นเพราะซิเมโอนอธิษฐานและรอคอยด้วยความหวังที่จะได้พบกับพระเยซูซิเมโอนเฝ้ารอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์สัมผัสหัวใจของเขาทุกครั้งที่ทารกถูกพามายังพระวิหารวันแล้ววันเล่า1วัน2วัน3วันเขารอคอยพระเมสสิยาเช่นนี้ทุกวัน หากข้าแก่เฒ่าถึงเพียงนี้และจากโลกนี้ไปโดยไม่ได้เห็นพระเมสสิยาล่ะ เขาอาจรู้สึกเหนื่อยล้าระหว่างที่รอคอยเช่นนั้นแต่ซิเมโอนกล่าวว่าข้าแต่พระเจ้า โปรดให้ข้าได้เห็นพระเมสสิยาเถิด ข้าแต่พระเจ้า โปรดให้ข้าได้พบกับพระเมสสิยาเถิด เขาอธิษฐานและเชื่อในพระสัญญาของพระวิญญาณบริสุทธิ์และรอคอยต่อไป พระเจ้าทรงอนุญาตให้ซิเมโอนซึ่งกำลังรอคอยเช่นนี้ได้พบกับพระเมสสิยา พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงชี้ไปที่ทารกที่กำลังอุ้มอยู่ในอ้อมแขนของพ่อแม่ของเขา และตรัสว่า อุ้มทารกคนนั้นไว้ ซิเมโอนเชื่อฟังคำและอุ้มทารกไว้ และสารภาพบาปขณะสรรเสริญพระเจ้าว่า ตาของข้าพเจ้าได้เห็นความรอดของพระองค์แล้ว ข้าพเจ้าเห็นความรอดที่ประทานแก่ทุกคน ความรอดนั้นเป็นแสงสว่างที่ส่องทางของพระเจ้า ให้แก่ต่างชาติเห็น และให้เกียรติแก่ประชากรอิสราเอลของพระเจ้า ตอนนี้ข้าพเจ้าได้เห็นพระเมสสิยาแล้ว และตอนนี้ทุกคนก็เห็นพระองค์แล้ว เป็นการสรรเสริญและคำอธิษฐานที่ยอดเยี่ยมมาก เป็นคำอธิษฐานเฉพาะผู้ที่อดทนรอคอยเท่านั้นที่สามารถกล่าวได้ ทุกคนคะ พวกเราก็กำลังรอคอยวันคริสต์มาสเช่นกัน เมื่อหลายคนพูดว่าเรามารอคอยพระเยซูด้วยกันเถอะ สิ่งนั้นมีความหมายว่าอย่างไร ขอให้ทุกคนระลึกว่าซิเมโอนในพระวจนะได้อุทิศชีวิตของเขาเพื่อรอคอยพระเยซูด้วยจิตใจที่กระตือรือร้น หากเรากล่าวว่าการรอคอยพระเยซูในคริสต์มาสนี้ สิ่งที่เราต้องการมากที่สุดคือการอธิษฐาน เพราะการรอคอยนั้นไม่ต่างจากการอธิษฐาน ข้าพเจ้าขอบคุณที่พระเยซูเสด็จมา โปรดช่วยให้เราได้คิดถึงและขอบคุณที่พระเยซูเสด็จมาหาเราในคริสต์มาสนี้ สำหรับเราทุกคนที่อธิษฐานเช่นนี้ พระเยซูจะเสด็จมาเป็นของขวัญ เช่นเดียวกับที่พระองค์เสด็จมาหาซิเมโอน